ขอตังค์สักหมื่นสองหมื่นหน่อยได้ไหมล่ะ
เห็นหน้าเราเป็น ATM
ได้เวลาวีนัสได้เวลา
นี่ อ้าวได้นะสไป
ไม่ทำไมมาอยู่เนี่ย
แล้วทำไมมาอยู่นี่ไม่ได้อะก็ฉันอยู่แก๊งฉันแล้ว
บอสมากลายเป็นลูกน้องซะแล้ว
ไม่เป็นไรสัมผัสบรรยากาศใหม่ที่เราไม่ต้องตัดสินใจอะไรเองไงเราเดินตามคนอื่นบ้างก็สนุกดี
ไม่เป็นไร เองฟังข้านี่เดี๋ยวเองค่อยแบบกลืนกินพฤษภาค่อยเปลี่ยนเป็นเสาร์อาทิตย์ แล้วแบบมีแววที่แบบจะกลับมาทำไหม
เขาเล่นกันบ้าง
ทำใหม่ไหม
ไม่รู้อ่ะรอดูก่อนนะยังไม่ชัวร์
เอาอย่างงี้ก็ทิ้งสีสูตรไปเลยดิมีคนไปแสบถ้ามีคนมา
เขามีคนไล่เขาไล่ให้เราไปใส่สีอื่น
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาเทียพี่หวังมาแล้วไหมอ่ะ ใช่พี่หวังครับ
นี่มันไอ้นมผงปะวะ ไอ้นมผงเหรอ
ใช่เหรอพี่
ติดคุกกันอยู่ใช่ไหมออกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นม
ไอ้นมมันเอาหัว
ติดครบเลยนะ
อันนี้
นมเคยนม
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่นมไอ้นมรองเท้าเรืองแสง
กดแก้มค่ะ หายตัวเลยนะว่าไอ้ก๊อตมาหายตัวแป๊บ
ไม่ทำไมมาอยู่เนี่ย
เอาทำไมอ่ะ แล้วทำไมมาอยู่นี่ไม่ได้อ่ะก็ฉันอยู่แก๊งฉันแล้ว
เอายุบทำไมอ่ะ
ผมแปลว่าไม่ได้เข้านานใช่ไหมเนี่ย
จี้ใจ
สงสัยไม่เข้ามาไม่เข้านานไม่รู้เรื่อง
เราฟังเลยดิ โมเดลสี่คิงกันดิ
เอ้ยฉันก็ไปเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
เดอะเลเจน
เจนเหรอ
อ่ะฮะ
เดอะเลเจน
ที่เป็น
ที่เราไปนั่นที่เราไปนั่นมันอะไรวะ
อันนั้นธรรมดาปะ
ฉันอยู่อาชีวะ
ใช่
ก็อยู่สีแดง สุตุรัน
ไม่ก็ให้แก๊งอื่นเขาเล่นกันบ้างก็เราพักไงเราพักไปเดินเล่นไปแก๊งนู้นแก๊งนี้
อ๋อแล้วบ้านแก๊งเหรอ
ขายแล้วขายเสียไม่ได้
อ้าวรวยแล้วดิ
โอ้รวยคือทำไมรวยแล้วยังไงคือปกติฉันไม่รวยแกก็ถ่ายฉัน ไม่เกี่ยวว่ารวยหรือไม่รวยหรอก
ขอตังค์หน่อย
ขอตังค์
ปกติพี่ก็จี้คนละหมื่นอยู่แล้วนะ
ขอสักหมื่นสองหมื่นได้ไหมล่ะกระเป๋าปูปลามาใหม่กูอยากเล่นอยากลองเล่น
ได้ไปกี่แสนแล้วตรงเนี้ย
เออได้มากี่แสนแล้วตรงเนี้ย
ไม่กูยังงงอยู่เลยอ่ะตรงเนี้ย
นี่ก็ไม่รู้เรื่องนี่เพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งเข้ามาวันนี้แล้วก็เนี่ยมีเรื่องเฉยเลย
ขอตังค์สักหมื่นสองหมื่นหน่อยได้ไหมล่ะ
เห็นหน้าเราเป็น ATM
ได้เวลาวีนัสได้เวลา
นี่ อ้าวได้นะสไป ได้นะไป
โอ้
ไอ้มูไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไปค่ะใครนะ
นี่คือเขาคุยกันแบบว่า OC เต็มระบบเหรอ
เป็น DIC แล้ว
พี่มุ้ยไม่มาพี่มุ้ยมาพรุ่งนี้
ขอตังค์
You always be my boss นะคะขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับ ไม่ฉันขอตังค์
ic ใช่ไหม
ไม่มีตังค์แล้ว675
เลขอะไรว่ามามา
675
6อะไรนะ
เอาดี
675ดูดีว่าแบบวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนมาเป็นคนเดินดินธรรมดาบ้างที่ไม่ได้เป็นบอสใครอย่างเงี้ยจะพึ่งเพื่อนที่ชื่อสกอตได้บ้างไหมวะ
โอ้โห
675
ทำไม not player อ่ะ
not player อะไร อะไรคือ not player
player not online เนี่ย
675 675ไอ้นี่เหลี่ยมละโอนให้ใครอ่ะ
ไม่ขึ้นวะ
ซ่อมเบิ้งอยู่นี่เด้อเดี๋ยวมาเด้อ
ซ่อมเบิ้ง
โอเคโอเค
สิตายแล้ว
เอาไหม
สิรับแล้ว
1,000
สิรับสิมันแล้วสิเน่าแล้ว
คือขอเพื่อนที10,000ให้เพื่อนที1,000ดีเนาะ
มันมีแค่นี้ให้ทำไงอ่ะ
อะไรแล้วคือตอนนี้เองพักเหรอเองไม่อยู่แก๊งยังจันทร์เหรอ
ไม่รู้เลย
เองพักเหรอเองโดนไล่ออกเหรอ
เพิ่งมาเมื่อกี้เหมือนกัน
อะไรอ่ะโดนไล่ออก
เองโดนไล่ออกแก๊งเหรอเองโดนไล่ออกแก๊งเหรอ
โดนบ้าอะไร
ไม่เห็นเลยไม่เห็น
ก็ไม่เห็นเลยมันไม่มีใครเจอเองเลยนะเว้ย
ปกติต้องมาปวด
นึกว่าไปพัก
ทำงานนะนี่เก็บยา
ทำงานข้างนอกเหรออ๋อ
ใช่เหรอทำงานด้วย
ขับรถดีๆ
นั่นน่ะดิ
กูขายผง180ทีละ68,000ทำไม
ผงไอ้ผง
มีอะไรกันนะนี่ต้องถามมาก่อนมีอะไรกันถอดรองเท้าให้ได้ไหมนั่น
แคปโพเหรอ
ไม่โพไม่โพ
ไม่โพ
หายแล้ว
เดี๋ยวกูไปตำหมากมาเคี้ยวก่อนแป๊บนึง
เนี่ยคนไม่ทำงานมักจะไม่รู้ไงเฮียมึนจัด
ได้ข่าว
ใช่เธอน้อง
โดนจับกันแล้ว
ครับพี่
อะไรนะ
ที่แก๊ง
บอกทูกับ
ไม่ขอสัมภาษณ์หน่อยไหมแบบทำไมมาอยู่เนี่ยคิดไงอ่ะ
ไม่คิดไงก็คือรู้จักกับ
แล้วคนเก่าไปไหนหมดอ่ะ
อยู่แล้วก็แยกย้ายเหมือนกันแยกย้ายไปกลางอื่นกันแล้วก็มีไปเป็นประชาชน
จากบอสมากลายเป็นลูกน้องซะแล้ว
ก็ไม่เป็นไรสัมผัสบรรยากาศใหม่ที่เราไม่ต้องตัดสินใจอะไรเองไงเราเดินตามคนอื่นบ้างก็สนุกดี
ไม่เป็นไรเองฟังข้านี่เดี๋ยวเองค่อยแบบกลืนกินพฤษภาค่อยเปลี่ยนเป็นเสาร์อาทิตย์แค่นั้นเอง
โอ้ย
แล้วเสาร์อาทิตย์สาขา2อ่ะ
ตอนนี้ย้ายไปเฟนโปรเจกต์ไปเล่นเฟนโปรเจกต์
เป็นโปรเจกต์
ที่ซิมมันไม่มีอะไรอ่ะตอนเนี้ยทำไมไหวมันอาวุธมันไม่ได้ฟาร์มยากเลยอาวุธแม่งมีพังด้วยความทนทานกีบให้กันได้ด้วย
น้าจะกลับบ้านแล้วนะ
ขนาดซิมบับ
มันเน้นเป็นปืนอะไรซิมบับเวไม่ใช่ไม่ไหวซิมบับเวไหวแต่มันไม่มีอะไรทำมันไม่ค่อยอัปเดตอ่ะ
เห็นร้องกันละนาวเลยบอกไม่มีอะไรทำ
โอ้ยไม่มีเลยแทบไม่ได้เล่นเลย
โหไม่มีอะไรทำเห็นร้องไปกันทุกวัน
มาแล้วพี่
ไม่รู้
พี่จีบกันหรือเปล่าครับเนี่ย
อยากฟังเหตุผลที่
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ใครอ่ะ
จุงเลยไม่ได้ไปขอตังค์ที่สอนอ
ดีแล้วดีแล้วไม่ต้องมาดีแล้ว
คิดถึงหนูจะไปหาบ่อยๆสัญญาหนูจะไปหาลูก
ตาโอริโอ
ไม่ได้ไม่ได้
ตาโอริโอ
ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้
ตาโอริโอ
ครับพี่วีนัท
ไม่ดีเลย
อุ้ย
อุ้ยแรงมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่เงินใหม่
ทำเป็นไงบ้างเลยเราใช้ชีวิตอยู่ในนี้นานแล้วดิ
อะไรนะครับพี่
จริง
ขอคุยกับเธอแป๊บนึงนะ
เสียงมันดังไม่ค่อยได้ยินเลย
ที่แบบเหมือนแก๊ง
อะไรนะครับพี่วีนัท
ใช้ชีวิตในนี้นานแล้วนี่เราอ่ะสนุกไหม
มาสนุกอ่ะพี่โคตรฟันนี่ครับ
อย่าไปตรงนู้นแป๊บนึง
ทำไม
อย่าไปตรงนู้นขอคุยกับเธอแป๊บนึง
อ่ะเอา
มึงกับมานี่
อย่ามาให้
ครับพี่วีนัท
อะไรเมื่อกี้เองบอกอะไรน้อง
ฮะไม่คือ อันนี้เฉยชวนเป็นสีคิง
อ๋อจะชวนโฟคิง
พี่เกาขอให้ขอตังค์ครับขอตังค์หน่อยครับ
ไอ้เหี้ยมันพูดแบบเหี้ยอะไรสัส
ไม่มีเลยขอต้าได้ไหมขอต้าได้ไหม
ขายบ้านมาไม่มีตังค์ได้ไงวะ
เงินไม่ได้อยู่ที่นี่เงินอยู่ที่ครอบครัวเสาร์อาทิตย์ครอบครัวมีครอบครัวเล็กๆ
ทำไมเป็นครอบครัว
7-8 คน
ใครเป็นคนถือเงิน
ก็เป็นครอบครัวไง ทำไมคือเองจะยังไงคือเองนี่ต้องหิวให้ได้เลยใช่ปะไอ้ก๊อตฮะ
ขายบ้านไปเท่าไหร่อ่ะอยากรู้
ขายถูกมากขาย70เอง
70 ล้านบอกถูก
ถูกกว่าบ้านถูกกว่าบ้านนี่ตั้ง90
ครับ
ทั้งชีวิตเนี้ยกูยังไม่เคยแตะเงินถึงล้านเลยวะ
พี่ก๊อตปั่นอย่างเงี้ยๆ
อันนี้จริง
ไม่คือถูกนะอันเนี้ยเพราะว่าบ้านพระเจ้าอ่ะ90นะเว้ยก๊อตเริ่มต้นอ่ะ
บ้าน tier ไหนอ่ะ
90บ้าน tier 1เลย เขารี
มีรั้วแล้วนี่ใช่ปะมีรั้วยัง
ไม่เขารีหมดเลยใครซื้อบ้านนะถ้าซื้อบ้านแบบนั้นเขารีหมด
70 ล้านใครซื้ออ่ะ
เสียไม่ได้เขาให้เขาไปเล่นไงเสียไม่ได้
มีบ้านแล้วเหรอเสียไม่ได้
โอ้โหฟาร์มกันยับยับเลยส่งเงินยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ยส่งเงินจะครบแล้วอ่ะ
70 ล้านเนี่ยแบบเจียดมา 2M ได้ปะให้นี่กับไอ้เธอหน่อยได้ปะ
บอกว่าเงินไม่ได้อยู่ที่เรา
อยู่ที่ใครบอกโทรไปบอกโอนเงินให้กระเป๋านี้2 ล้าน
นี่ไอ้คำที่พูดว่าขายบ้านแล้วก็รวยดิไม่ต้องพูดได้ไหมเพราะว่าก่อนที่เขาจะมีบ้านเขาก็ฟาร์มกันมาป่ะไอ้ก๊อตฮะตันกะตักกะเอ้ยต้องใช้ว่าตักกะ
เอาไอ้เธอเราแค่เจียดมา2 ล้านเองเนาะเราก็ช่วยทำบ้านตั้งเยอะนี่ใช่ป่ะ
ช่วยทำบ้านอะไรฮะช่วยตอนไหนแกมาช่วยฉันทำบ้านตอนไหนมีแต่แกมาทำลายบ้านฉัน
ช่วยบุกบ้านเนี่ยเดี๋ยวบ้านไม่เหงา
สภาพ
แล้วแบบมีแววที่แบบจะกลับมาทำไหม
เขาเล่นกันบ้าง
ทำไหม
ไม่รู้อ่ะรอดูก่อนนะยังไม่ชัวร์คือตอนนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ
หมด passion
ไม่สนุกด้วยอ่ะสำหรับเรานะ
หมด passion
แต่ว่าอันเนี้ยที่มาเนี่ยคือมาลองเดินตามคนอื่นบ้างมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะไงเราไม่ใช่คนคุมอ่ะนึกออกใช่ปะ ก็ยังไงก็ให้หัวหน้าแก๊งเขาจัดการไปใช่
โอ้ยแล้วของในแก๊งที่เหลือแบบงงงงแดงอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้นี่ถามตลอดเลยคือทำไมแกจะมาขุดสมบัติของครอบครัวฉันเหรอ
เขาจะเอามรดกครับพี่
ข้าเป็นทายาทนะเว้ยข้าควรได้นะ
แย่แล้ว
ไม่แล้วของโอ้ของเสาที่ก็บานเลยดิของเยอะ
อะไรของเยอะอะไรนู่นของเยอะนู่นแก๊งจักรพรรดินู่นของเยอะ
กระเป๋า1343เพ
ของเยอะบ้าเลยยังไม่มีของติดตัวเลยดิ
ไม่ได้หมายถึง JK หมายถึงแก๊งอื่นไงเอซงเอแซอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่มีแผนที่จะกลับมาทำใหม่ซะแล้ว
ยังตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้
มันเป็นเรื่องของอนาคต
ใช่ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ก็ทิ้งสีสูตรไปเลยดิมีคนไปแสบถ้ามีคนมา
เขาเป็นคนไล่เขาไล่ให้เราไปใส่สีอื่นโคอี
ใครไล่
เขาพร้อมเล่นแล้วมั้ง เขาไล่เราบอกว่าไปใส่สีอื่นอะไรเงี้ย
แล้วแค้นไหมเรื่องเนี้ย
แค้นไหมหรอ ไม่นะเอาจริงก็รู้สึกยินดีกับเขานะที่เขาได้ขึ้นมาเล่นบ้างอ่ะเพราะว่า สำหรับเราเราเหนื่อยมาแล้ว2 ปีอ่ะให้เขาได้มาเล่นบ้างดีกว่าเนอะ
ธรรมดาเนาะอยู่แต่วันแรกที่เปิดอะเนาะ
ใช่ใช่
ข้าก็อยู่วันแรกที่เปิดอะเองรู้ปะเนี่ย เอ้ยรู้ดิกูยังติดรถพวกเองไปอยู่เลย
ได้เองก็ที่เองกับไอ้สมหย่อยที่ยังอยู่ครอบครัวใหญ่กับพี่หานด้วยสมัยนั้นที่ตีอ่ะจำได้
ยังไงบ๊อบ
เออ
แบบว่าช่วงนั้นมันจัดอ่ะ โคตรมันอ่ะมันที่ผาย
แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเมื่อวานนี้ก็เพิ่งมีเรื่องกับเอซเนี่ยโดนตอนแรกโดนเรียกไป 5M เมื่อวาน
เอาก็ ไหนๆก็เรียก
ตอนเรายังไม่มา
ขอเจ็ดซะหน่อยได้ไหมล่ะ
เราโดนเรียกไอเวน ไม่ใช่เราเรียกเขา ทั้งที่แบบเราแก๊งจะขายจะยุบอยู่แล้ว ไอ้นี่นี่ถามอยู่นั่นแหละ
ไม่แสดงว่านั่นก็ ถ้าเองมาอยู่เนี่ยแสดงว่านั่นก็รับเต็มมาดิ
ไม่ใช่เขาเป็นตัวละครลับที่ไม่มีวันทรยศเรา
ใคร
เขาเป็นคนซื่อสัตย์ที่แบบที่เองไม่มีอ่ะ
แนะนำให้รู้จักเลยดิเดี๋ยวกูจะพาทรยศ
ที่เองไม่มีอ่ะ ไม่ต้องสรรหา
แนะนำให้รู้จักเลยเดี๋ยวกูพาทรยศเลยอ่ะใช่เธอน้อง คนละครึ่งคนละครึ่งเดี๋ยวกูพา
นี่ไม่ได้ฟังเลยเขาคุยอะไรกันวะน่ะ
โอ้ยปวดหัวฟังแล้วงงอ่ะ จริง ไม่ตีกันสักที
ตีแล้วไงตีแล้วแต่อุ้มยากว่ะ ไม่ได้
ยาก ดูตำรวจกี่คนจะ40อ่ะมึงคิดว่าเหนื่อยไหมล่ะ
ใช่ แบ่งคันเคสละแบบ5-6 คัน ถ้า
แต่พฤษภาเนี่ยคนเยอะเหมือนกันนะ
เยอะแต่เราพาน้องๆมาถ้า
แล้วหัวมันเป็นไอ้เยี่ยวไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่หัวเป็นไอ้เยี่ยวให้เยี่ยวตัดสินใจไป อันนี้ไม่ได้เข้ามาในฐานะเสาร์อาทิตย์นะเข้ามาในฐานะพาเลยก็คือให้เขาเป็นบอสไง เดี๋ยวคนจะไปพูดว่าพาเอ็กเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
แล้ว
เอาผมในหลุดเหรอครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อไม่หลุดนี่หว่า
ใช่น้องต้า
อ๋อครับ ครับพี่วีนัท
มีแฟนยังเนี่ยเราอะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม
อะไรนะครับพี่
มีแฟนหรือยัง
ฮัลโหล
อ๋อ
มีแล้วดิพี่รู้
เฮียรีหูแป๊บไม่มีใครได้ยินกูเลย
ic เรานะ
เอา
พี่มีเฟซ ic เรา
เอา
แต่เราอะมีเฟซ oc พี่
เอา
ไม่รู้ได้ไงเหมือนกันพี่ก็งง
มีตอนไหนอะพี่
ไม่รู้อะ แน่ไอ้นี่มันเริ่มเจอ search หาละอยากรู้
ไม่ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับผมงงอยู่พี่
นั่นแหละพี่ก็งงเหมือนกัน เองแอดพี่มามั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
นะ
ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินยัง
ได้ยินได้ยิน
พี่ก๊อตทำอะไรอะพี่
ไม่มีใครได้ยินกูปะเนี่ย
ได้ยิน
ว่าแต่ว่าผมขอตังค์หน่อยครับพี่
พี่ไม่มีตังค์เลยขอไอ้ก๊อตดิก๊อตมันรวยมันไปเล่นไพ่บ่อยอ่ะมันเล่นไอเนี่ย
พี่ก๊อตรวยผมขอตังค์หน่อยพี่ ผมจะเอาตังค์ไปลงกับน้ำเต้าปูปลาวันนี้ผมเสียไป50,000
สนุกปะ
หนุกครับพี่มัน
ฮัลโหลฮัลโหล
มันได้ยินใครไหมเนี่ยก๊อต
ฮัลโหลได้ยินไหม
หรอพี่ได้ยินครับ
ได้ยินไหม
อ่ะแล้วถ้ายุบอย่างเงี้ยสาขาสองมันยังใช้ชื่อเสาร์อาทิตย์อยู่ปะ
ใช้อยู่ใช้อยู่
ให้ใช้เหรอ
ให้ใช้เพราะว่าเราก็ไปไงที่เฟนเราก็ไป
ไปทำไมวะ
ก็ไปเดินเล่น
ชื่อเซิร์ฟอะไรนะ
เฟรนโปรเจกต์
เป็นโปรเจกต์เอ้ยเธอน้องเต็มคนเลยกระทืบเสาร์อาทิตย์
สนุกแต่ว่ามันเป็นมันไม่ได้เป็นเซิร์ฟแบบอาวุธนะเว้ยมันเป็นเซิร์ฟปืนอ่ะมันเป็นเซิร์ฟใช้ปืน
โอ้โหสนุกเหรอวะ
พี่ไปผมเวลาสองคนอะ
สังคมมันก็โอเคอะ
ถ้าไปเอาไหวอยู่แล้ว
สภาพพี่กับผมน่าจะเละ
เอ็งไม่คิดจะเข้ารัดกับไอ้หยอยบ้างเหรอทุกวันนี้มันเหงามากเลยนะมันมาเรียกข้าไปเล่นรัดทุกวันเลย
ฟังเองฟังข้าเล่นรัดไม่เป็น
ก็บอกว่าให้ไปลอง
ไม่ลอง
พี่แล้วพี่ใส่หน้ากากนี้จริงเหรอพี่กรณ์พี่
สายฟ้า
ผมขอเบอร์คนที่จะให้ผม
ทำไมอะ
นี่หน่อย
หน้ากากนี้โคตรเหี่ยว
พิมพ์ไปแล้วอ่ะพิมพ์ไปแล้ว
โอ้เธอ
ไม่เห็นเหรอ
ไหมครับ
พี่พิมพ์ไปแล้วครับเห็นไหม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคยัง
เท่เนี่ยพี่ ดูเป็นระเบียบ
ไปฟังไหมอะไม่ฟังเหรอไม่ไปเผือกเหรอ